เรื่องย่อละครรอยรักรอยบาปจบบริบูรณ์ สมัยรัชกาลที่ 5 ราวพุทธศักราช 2450 หรือรัตนโกสินทร์ศก 126 ที่บ้านของพระยาวิสุทธิ์ เจ้าพระยาที่ขึ้นชื่อว่ารูปงาม และร่ำรวยทั้งศักดินาและทรัพย์สิน ซึ่งมีทาสในอานัตปกครองนับร้อยคน หนึ่งในนั้นคือจวนสาวน้อยวัย 18 ลูกของทาสสมกับทาสมีที่เลื่องชื่อเรื่องความงาม จนคุณระยะภรรยาของพระยาวิสุทธิ์ไม่พอใจ เพราะรู้ว่าพระยาวิสุทธิ์แอบหมายปองจวนอยู่ อีกทั้งคุณระยะเองก็ไม่มีบุตรสืบสกุล คุณระยะจึงพยายามกันไม่ให้จวนเข้ามายุ่งบนเรือนใหญ่ อ้างว่าทาสสมกับทาสมีแก่แล้ว และอีกอย่างก็ไม่ค่อยสบาย จวนควรจะอยู่ดูแลพ่อแม่เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ คุณระยาให้เงินจวนพาพ่อแม่ไปหาหมอ จวนซึ้งใจในพระคุณของคุณระยามาก ภายใต้หน้ากากอันดีงาม ไม่มีใครรู้ว่าคุณระยาซ่อนความร้ายกาจเอาไว้ คุณระยาคิดจะกำจัดจวนอย่างเงียบๆ โดยอาศัยมือของทองเกลียว ภรรยาคนที่สองของเจ้าพระยาวิสุทธิ์ เพราะทองเกลียวขี้หึงและเป็นคนโผงผาง คุณระยาออกตัวว่าเงินทองที่จวนใช้จ่ายอย่างสุขสบายเป็นของกำนันที่พระยาวิสุทธิ์ให้ เมื่อทองเกลียวรู้ก็โกรธจนตัวสั่น นึกว่าพระยาวิสุทธิ์เสน่หาจวน ถึงกับมอบของกำนันให้ แม้จวนจะปฏิเสธก็ไม่ฟัง คุณระยะมาปลอบอกปลอบใจจวน พร้อมทั้งบอกให้จวนอย่าไปถือสาคนอย่างทองเกลียว นับวันจวนยิ่งให้ความเคารพคุณระยา คุณระยาเองก็พอใจมาก ที่ทั้งทองเกลียวและจวนไม่ได้คิดระแวงตน เมื่อมีเรื่องคับข้องใจ ทั้งสองคนก็จะมาระบายให้คุณระยาฟัง และคุณระยาก็ถือโอกาสยุแยงตะแคงรั่ว โดยที่ทั้งทองเกลียวและจวนไม่เคยระแวงสงสัย เพราะภายนอกคุณระยาคือผู้ใหญ่ที่แสนดี จวนมีคนรักชื่อทาสบุญ และมีเพื่อนสนิทชื่ออิ่ม ซึ่งเป็นทาสสาวอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับจวน อิ่มมีคนรักอยู่แล้วชื่อนายยิ่ง ที่เป็นทาสหนุ่มวัยฉกรรจ์ ทั้งจวนและอิ่มหวังจะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่รักในบั้นปลาย วันหนึ่งพระยาวิสุทธิ์ไปตกปลาที่ลำธาร และบังเอิญได้เจอกับอิ่มเข้า พระยาวิสุทธิ์เกิดความเสน่หาอิ่ม จึงใช้กำลังปลุกปล้ำจนอิ่มตกเป็นของพระยาวิสุทธิ์ อิ่มเสียใจมาก พยายามที่จะปกปิดความลับทุกอย่าง เพราะกลัวนายยิ่งจะรู้ความจริง แต่ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะพระยาวิสุทธิ์เกิดความละอาย และยอมรับผิดชอบอิ่มเป็นเมียคนที่สาม อิ่มเสียใจมากที่ไม่อาจรักษาความบริสุทธิ์ของตัวเอง และได้ครองคู่กับนายยิ่งอย่างที่ฝัน นับวันจวนยิ่งมองภาพพระยาวิสุทธิ์เป็นคนใจร้ายและมักมากในกาม คุณระยาและทองเกลียวโกรธมาก ที่พระยาวิสุทธิ์เลื่อนขั้นให้อิ่มขึ้นมาเป็นภรรยาอีกคน ทองเกลียวเอะอะโวยวายลั่นบ้าน ในขณะที่คุณระยาเงียบสงบ ยอมรับอิ่มเข้ามาเป็นภรรยาคนที่สามแต่โดยดี ไม่มีใครรู้ว่าคุณระยาแอบร้องไห้ราวกับน้ำตาจะออกมาเป็นสายเลือด ด้วยความช้ำใจที่สามีทรยศ ทั้งที่คุณระยาคือลูกสาวของเจ้าพระยาน้อยที่สูงศักดิ์ ไม่ใช่ลูกทาสที่ต่ำศักดิ์อย่างทองเกลียวหรืออิ่ม คุณระยาวางแผนที่จะกำจัดอิ่ม โดยอาศัยมือของทองเกลียวอีกครั้ง โดยอาศัยคนใช้คู่ใจอย่างยายทองปากเหม็นเป็นหอกระจายข่าว ยายทองทำหน้าที่กระจายข่าวไปทั่ว ว่าตอนนี้พระยาวิสุทธิ์ทั้งรักทั้งหลงอิ่มมาก เมื่อทองเกลียวซึ่งเป็นคนโวยวายโผงผางไม่มีสติรู้เรื่อง ทองเกลียวเชื่อทุกเรื่องที่ยายทองมาเล่า และที่คุณระยะนำมาปรับทุกข์ด้วย ทั้งเรื่องที่อิ่มขอให้พระยาวิสุทธิ์ยกเป็นเมียเดียว เมื่อพระยาวิสุทธิ์ไปว่าราชการต่างจังหวัด ทองเกลียวและพรรคพวกจึงบุกเข้ามาตบตีอิ่ม ทั้งที่ขณะนั้นอิ่มตั้งท้องได้3 เดือน เมื่อจวนเข้าไปช่วยก็ถูกทองเกลียวตบตี และสั่งทาสโบยจวนจนหมดสติ คุณระยาให้คนไปดูแลพยาบาลจนจวนฟื้น เมื่อพระยาวิสุทธิ์กลับมา จวนจึงเล่าความร้ายกาจของทองเกลียวให้ฟัง พระยาวิสุทธิ์โกรธมาก สั่งไล่ทองเกลียวออกไปเป็นทาสเหมือนเดิม ทองเกลียวโกรธมาก เพิ่งรู้ตัวว่าที่ผ่านมาเป็นตุ๊กตาให้คุณระยาเชิด ทองเกลียวพยายามหาทางตักเตือนอิ่มกับจวน ว่าคุณระยาคิดจะกำจัด แต่อิ่มกับจวนไม่เชื่อทองเกลียว เพราะภายนอกทองเกลียวเป็นคนปากร้ายและเจ้าคิดเจ้าแค้น จวนกับอิ่มจึงหาทางหลบเลี่ยงที่จะยุ่งกับทองเกลียว และเลือกที่จะเชื่อคุณระยา ทั้งจวนและอิ่มเอาเรื่องที่ได้รู้มาไปบอกคุณระยา ว่าทองเกลียวมาบอกพวกตนว่าคุณระยาคิดจะฆ่าทั้งสองคน แต่ทั้งสองคนไม่เชื่อคำพูดของคนอย่างทองเกลียว คุณระยาแค้นฝังหุ่นทองเกลียว เพราะทองเกลียวเอาความลับของเธอไปโพลธนา จึงวางแผนกำจัดทองเกลียวโดยอาศัยมือของอิ่ม โดยการออกอุบายว่า ทองเกลียวเอายาสมุนไพรบำรุงครรภ์มาให้อิ่มกิน ทั้งที่ความจริง คุณระยะเอามาให้เอง ผลปรากฏว่าอิ่มตกเลือด ตั้งท่าจะแท้ง พระยาวิสุทธิ์โกรธมากสั่งโบยทองเกลียวปางตาย ทองเกลียวลั่นปากว่าชาตินี้จะจองล้างจองผลาญคุณระยะไปจนตาย พระยาวิสุทธิ์ได้ยินจึงสั่งทำร้ายทองเกลียวเพิ่ม จนทองเกลียวเป็นบ้าวิกลจริตไป อิ่มกับจวนยิ่งโกรธทองเกลียว หาว่าให้ร้ายคนดีๆอย่างคุณระยา พระยาวิสุทธิ์ยังคงมีใจเสน่หาต่อจวน เมื่อมีโอกาสจึงปลุกปล้ำจวน แต่นายบุญเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน บุญขอร้องด้วยชีวิต ขอให้พระยาวิสุทธิ์ปล่อยจวนไป แต่พระยาวิสุทธิ์ไม่ยอม บอกว่าสักวันจะเอาชนะใจจวนให้ได้ คุณระยารู้เรื่องด้วยความเจ็บปวดเจ็บช้ำ แต่พยายามเก็บกดความรู้สึกทุกอย่าง คุณระยาไปยุแยงอิ่ม บอกว่าจวนกำลังจะเข้ามาแทนที่อิ่ม เพราะพระยาวิสุทธิ์คิดจะยกย่องจวนเข้ามาเป็นเมียอีกคน ถ้าอิ่มอยากให้ลูกที่เกิดมาเป็นลูกคนเดียวของพระยาวิสุทธิ์ อิ่มควรจะขัดขวาง แต่อิ่มไม่ทำเพราะรักจวนมาก แล้วรู้ดีว่าจวนไม่มีวันยอมเป็นเมียพระยาวิสุทธิ์ แต่โชคร้ายที่ในปีนั้นเอง ทาสสมกับทาสมีรวมทั้งยิ่งและทาสอีกจำนวนมากเป็นโรคหาตาย ก่อนตายทาสสมกับทาสมีขอให้พระยาวิสุทธิ์รับปากว่าจะไม่ทอดทิ้งจวน พระยาวิสุทธิ์รับปาก และขอให้อิ่มเกลี้ยกล่อมให้จวนยอมเป็นภรรยาของตนอีกคน ไม่อย่างนั้นจะไล่ให้อิ่มกลับไปเป็นทาสเหมือนเดิม ด้วยความกลัวว่าลูกที่เกิดมาจะลำบาก อิ่มลำบากใจจึงเอาเรื่องไปปรึกษากับคุณระยา คุณระยาแกล้งทำดีด้วยการบอกไม่ให้อิ่มวิตก คุณระยาจะไปพูดกับพระยาวิสุทธิ์เองว่าไม่ให้ยุ่งกับจวน คืนนั้นทั้งคืน คุณระยาคิดหาหนทางกำจัดอิ่มและจวนไปให้พ้นทาง แต่ก็ทำไม่ได้ เมื่อพระยาวิสุทธิ์มาขอสารภาพและขออนุญาตคุณระยา ขอมีจวนเป็นภรรยาอีกคน และสัญญาว่าจะเป็นคนสุดท้าย คุณระยารู้ดีว่าไม่มีทางขัดขวางพระยาวิสุทธิ์ได้ อีกทั้งหากบุ่มบามทำอะไรลงไป ก็คงจะรับโทษทันหนักเหมือนทองเกลียว คุณระยาจึงตกลง และคิดแผนที่จะให้เพื่อนรักห้ำหั่นกันเอง คุณระยาออกอุบายว่าตนเองไม่สบายมาก ขอให้อิ่มไปบอกให้จวนมาดูแล ด้วยความเป็นห่วงและต้องการตอบแทนบุญคุณ จวนเข้ามาดูคุณระยาบนเรือน แต่กลับโดนพระยาวิสุทธิ์ขืนใจ จวนเสียใจมาก คุณระยาบอกว่าทั้งหมดเป็นอุบายของอิ่มที่หลอกจวนมาให้พระยาวิสุทธิ์ขืนใจ เพราะไม่เช่นนั้น อิ่มกับลูกจะถูกไล่ลงจากเรือนกลับไปเป็นทาสเหมือนเดิม จวนเสียใจมากที่เพื่อนทรยศ และยิ่งช้ำใจหนักที่ทำให้นายบุญคนรักเสียใจ คุณระยาได้ทีจึงไปบอกฝั่งอิ่มว่าทั้งหมดเป็นแผนการของจวน เพราะจวนอยากมีอำนาจวาสนาได้ดิบได้ดีอย่างอิ่ม แต่อิ่มไม่เชื่อ อิ่มเริ่มรู้ว่าภายใต้ท่าทางอันใจดี คุณระยาซ่อนความร้ายกาจเอาไว้ อิ่มเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกนายบุญ ตั้งใจจะให้นายบุญเตือนจวนถึงความร้ายกาจของคุณระยา เคราะห์ร้ายที่จวนมาเห็น จวนยิ่งเข้าใจผิด คิดว่าอิ่มคิดจะทรยศแยกความรักของบุญไปจากจวน ตั้งแต่นั้นมาเพื่อนรักทั้งสองก็แตกคอกัน จวนโกรธชนิดไม่เผาผีอิ่ม ในขณะที่อิ่มรู้สึกผิดตลอดเวลา ที่เป็นต้นเหตุให้จวนต้องตกเป็นของพระยาวิสุทธิ์ ทางฝ่ายพระยาวิสุทธิ์ก็หลงไหลจวนมาก ด้วยความแค้นในใจ จวนพยายามเอาอกเอาใจพระยาวิสุทธิ์ จนพระยาหนุ่มหลงไหลจวนเป็นอย่างมาก ไม่นานจวนก็ตั้งท้อง คุณระยะทนไม่ไหวที่คิดการผิด ทั้งอิ่มทั้งจวนกำลังจะมีลูกให้กับพระยาวิสุทธิ์ จึงคิดแผนการที่จะกำจัดทั้งอิ่มและจวน คุณระยาแอบเอายาพิษใส่ในจานอาหารของทั้งคู่ แต่เคราะห์ดีคนที่กินยากลับกลายเป็นจวนแต่เพียงผู้เดียว จวนแทงลูกด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าอิ่มเป็นคนวางยา พระยาวิสุทธิ์โกรธมาก จึงขับไล่สายส่งอิ่มกลับไปเป็นทาสเหมือนเดิม บุญเข้ามาปลอบใจอิ่มและต่อว่าที่จวนใจร้าย ไม่เหลือคราบหญิงสาวที่จิตใจดีคนก่อน จวนโกรธมากที่นายบุญบอกว่าตอนนี้เขารักอิ่มไม่ใช่จวน จวนยิ่งรู้สึกว่าถูกทรยศจากทั้งเพื่อนและคนรัก นายบุญตัดสินใจอยู่กินกับอิ่มและรับเป็นพ่อของเด็กในท้อง คุณระยะสะใจที่อิ่มกระเด็นไปเป็นทาสเหมือนเดิม และตอนนี้ก็มีจวนคนเดียวที่เป็นหอกข้างแคร่คอยทิ่มแทงให้เจ็บใจ คุณระยะคิดจะกำจัดจวน ด้วยความที่คุณระยะมีพระคุณท่วมหัว จวนจึงไม่ระแวงสงสัยคุณระยะเลย ไม่นานพระยาวิสุทธิ์ก็ผิดคำสัญญา ด้วยการมีคุณพริ้งลูกของเศรษฐีกล่ำเข้ามาเป็นภรรยาอีกคน และเช่นเคย พระยาวิสุทธิ์หลงไหลคุณพริ้งจนลืมทุกคน คุณระยะทั้งเสียใจและโกรธมาก จึงอาศัยมือของจวนมาทำร้ายคุณพริ้ง พร้อมทั้งยุแย่ว่าคุณพริ้งชอบพูดจาให้ร้ายจนพระยาวิสุทธิ์เกลียดชังคุณระยา ด้วยความกตัญญูและสงสารคุณระยา จวนจึงออกโรงปกป้องและถือตนเป็นศัตรูกับคุณพลิงเหมือนทองเกลียวในครั้งก่อน แต่เช่นเดิมคุณระยะทำดีกับทุกคนรวมทั้งคุณพลิงด้วย อิ่มพยายามเตือนไม่ให้จวนไว้ใจคุณระยามาก แต่จวนไม่เชื่อ ในเวลาต่อมา อิ่มคลอดลูกของพระยาวิสุทธิ์ออกมาเป็นผู้หญิงชื่อแก้ว และมีลูกกับนายบุญชื่อกล้า ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่คุณระยะตั้งท้องขึ้นมา ซึ่งก็ไล่เลี่ยกับคุณพริ้ง หมอตำแยที่มาตรวจครรภ์บอกว่าคุณระยะจะได้ลูกสาวและคุณพริ้งจะได้ลูกชาย คุณระยะโกรธมากโดยอยากให้ลูกของตัวเป็นผู้สืบสกุลเพียงคนเดียว คุณระยะจึงคิดแผนการชั่วขึ้นมาอีกครั้ง คุณระยะบอกให้จวนไปเอาสมุนไพรจากอิ่ม ซึ่งอิ่มก็เอาสมุนไพรบำรุงครรภ์อย่างดีมาให้ แต่คุณระยะให้ยายทองเปลี่ยนเอาสมุนไพรพิษมาต้ม และให้จวนเป็นคนเอายาไปให้คุณพลิง ผลปรากฏว่าคุณพลิงกระอักเลือดออกมา ส่วนยายทองทำท่าจะปากโป้ง ว่าจริงๆแล้วคนที่เปลี่ยนยาสมุนไพรคือคุณระยา จึงถูกคุณระยาฆ่าตาย คุณพลิงบอกว่าจวนเป็นคนเอาสมุนไพรมาให้ จวนปฏิเสธบอกว่าสมุนไพรเอามาจากอิ่ม แต่อิ่มก็ปฏิเสธเช่นกัน พระยาวิสุทธ์สั่งให้คนเข้าค้นที่เรือนของอิ่ม ซึ่งก็ไม่พบสมุนไพรพิษจริงๆ แต่กลับพบที่ห้องของจวนที่คุณระยะเป็นคนเอาไปซ่อนไว้ พระยาวิสุทธ์โกรธมาก หาว่าจวนเป็นคนวางยาคุณพลิง เศรษฐีกล่ำก็ไม่ยอม ขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุด พระยาวิสุทธ์จึงโบยจวนจนตาย ก่อนตายจวนกล่าวอาฆาตพยาบาท จะจองเวรจองกรรมกับอิ่มและพระยาวิสุทธ์ให้ถึงที่สุด ขณะนั้นเอง คุณระยะเกิดปวดท้องจะคลอดขึ้นมา วิญญาณของจวนจึงลอยเข้าไปอยู่ในท้องของคุณระยะในทันที อิ่มเสียใจมาก แต่นายบุญบอกว่าไม่ให้คิดมาก เราย่อมรู้ตัวดีว่าเราไม่ได้ทำ และให้อิ่มพยายามทำบุญให้จวน จะได้ไม่พยาบาทจองเวรกัน คุณระยะตั้งชื่อลูกสาวว่าหนูยิ้ม ขณะที่คุณพริงไม่มีบุตรจึงไปขอลูกของพี่สาวคือคุณพร้อมมาเลี้ยง และตั้งชื่อลูกชายที่ขอมาว่าเผา เผาเป็นเด็กชายที่สุภาพเจียมตัว แต่หนูยิ้มเป็นเด็กหญิงที่อารมณ์ร้ายเอาแต่ใจตัวเอง เพราะคุณระยะให้ท้าย และที่สำคัญ ตั้งแต่จำความได้ หนูยิ้มเกลียดพระยาวิสุทธ์โดยที่ทุกคนไม่รู้สาเหตุ ปีพุทธศักราช 2454 ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงประกาศเลิกทาส พระยาวิสุทธ์ปลดปล่อยทาสทุกคน แต่อิ่มและบุญขออาศัยอยู่ต่อเพื่อตอบแทนบุญคุณ และสาเหตุที่สำคัญคือ อิ่มกับบุญอยากให้แก้วมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับพระยาวิสุทธ์ผู้เป็นบิดาแท้ๆ อิ่มเอาทองเกลียวที่สติไม่สมประกอบมาอยู่ด้วย 20 ปีต่อมาล่วงเข้าสู่รัชกาลที่ 8 ปีพุทธศักราช 2477 เด็กๆแต่ละคนเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว แก้วอายุ 24 ปี กล้าอายุ 22 เท่ากับเผา และหนูยิ้มอายุได้ 20 ปี แก้วได้ทำงานเป็นครูสาวใจดี กล้าและเผาเป็นทหาร ส่วนหนูยิ้มเป็นสาวสังคมจัดนักเรียนนอก คุณระยะมีคนใช้ใหม่ชื่อพุทธสอน ซึ่งมีลูกสาวชื่อรุ้ง รุ้งเป็นคนทะเยอทะยานมาตั้งแต่เด็ก เพราะอยากมีความเป็นอยู่สบายอย่างหนูยิ้ม พุทธสอนเตือนให้เจียมตัวแค่ไหนรุ้งก็ไม่ฟัง พยายามหาทางกลั่นแกล้งหนูยิ้มตลอด แต่หนูยิ้มรู้ทันและเอาคืนรุ้งเสมอ ภาพภายนอกของหนูยิ้มจึงดูเป็นคนอารมณ์รุนแรงเกรี้ยวกราด ท่ามกลางความสมัยใหม่และสังคมอันศิวิไลเลิศหรู สิ่งหนึ่งที่ติดใจหนูยิ้มมาตลอดเวลา นั่นคือความรู้สึกเจ็บปวดข้างแขน หลายครั้งหลายหนที่ในมโนนึกมีภาพของน้าอิ่มที่เป็นคนใช้เก่าแก่ภายในบ้าน และเพื่อนรักที่ชื่อจวน เมื่อหนูยิ้มบอกคุณระยา คุณระยาก็บอกเล่าความหลังให้ฟัง ซึ่งแต่ละเรื่องคุณระยาเป็นคนถูกกระทำทั้งสิ้น หนูยิ้มสงสารคุณระยาจึงยิ่งเจ็บปวดชิงชังทุกคน รวมทั้งพระยาวิสุทธ์ด้วย คุณระยาสอนให้หนูยิ้มมีจิตใจอิจฉาริษยา ดูถูกเกลียดชังคนโดยเฉพาะแก้วและเผา เพราะแก้วคือลูกสาวอีกคนของพระยาวิสุทธ์ และเผาคือลูกชายที่พระยาวิสุทธ์หวังจะให้สืบสกุล ในขณะที่อิ่มสอนให้แก้วและกล้าอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัว ทั้งคู่จึงอภัยให้หนูยิ้มเสมอ กล้าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับหนูยิ้ม เพราะกล้าเห็นว่าหนูยิ้มไม่น่ารักและชอบดูถูกคน ที่สำคัญ หนูยิ้มชอบจิกหัวอิ่มมาเรียกใช้ พอไม่ถูกใจ หนูยิ้มก็เอาไม้เฆี่ยนตี แต่น่าแปลก ทุกครั้งที่ทองเกลียวเห็นหน้าหนูยิ้มก็จะตกใจ และเรียกหนูยิ้มว่าจวนตลอด คุณระยะหาว่าทองเกลียวฟั่นเฟือน ให้เอาไปกักขังไว้ แต่ทองเกลียวก็ยังลักลอบออกมา และมาบอกหนูยิ้มว่าให้ระวังคุณระยา หนูยิ้มไม่เข้าใจ แต่คุณระยาโกรธมาก สั่งให้คนมาลักตัวทองเกลียวออกไปฆ่า ทองเกลียวบาดเจ็บสาหัส ในขณะที่นอนหายใจรวยริน กล้าได้มาพบเขา จึงพาทองเกลียวไปอาศัยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ไม่นานเรื่องของทองเกลียวก็หายไปจากความทรงจำของทุกคน แต่กล้านึกสงสัย กล้าตกลงที่จะสืบความเป็นไประหว่างความสัมพันธ์ของคุณระยาและหนูยิ้มอย่างเงียบๆ แต่ยิ่งค้นหาความจริง กล้ากับหนูยิ้มก็ยิ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน ในขณะที่มนตรีเพื่อนสนิทของกล้าแอบรักหนูยิ้ม แต่หนูยิ้มไม่ได้สนใจ ซ้ำยังทำท่าเย่อหยิ่งถือตัว รุ้งหมั่นไส้หนักที่ใครๆต่างก็รุมรักหนูยิ้ม จึงแอบให้พันหนุ่มชาวบ้านละแวกใกล้เคียง ที่มาติดพันรุ้งหาทางลวงหนูยิ้มไปทำร้าย แต่กล้าช่วยได้ทัน กล้าพยายามบอกให้หนูยิ้มมีน้ำใจเผื่อแผ่กับคนอื่น เพราะหนูยิ้มจะได้น้ำใจกลับคืน หนูยิ้มเหมือนจะฟัง แต่ภาพแห่งความหลังอันเจ็บปวดทรมาน มันผ่านเข้ามาในมโนนึก ทำให้จิตใจหนูยิ้มยิ่งร้อนรุ่มเหมือนเดิม ไม่นานหนูยิ้มก็รู้ว่าที่หนูยิ้มเกลียดชังอิ่มเพราะในอดีตชาติหนูยิ้มคือจวนที่ถูกเพื่อนรักอย่างอิ่มทรยศหักหลัง หนูยิ้มจึงจงใจที่จะจองล้างจองผลาญอิ่มและชายโฉดอย่างพระยาวิสุทธิ์ แต่ผู้ที่รับบาปคือแก้วเพราะหนูยิ้มล่อลวงแก้วไปให้เพื่อนชายขืนใจ โชคดีที่เผาผ่านไปเจอจึงช่วยแก้วได้ทัน เผาเอาเรื่องมาบอกพระยาวิสุทธิ์หนูยิ้มก็บอกว่าแค่นี้มันยังน้อยไป เพราะอิ่มก็เคยหลอกลวงหนูยิ้มไปให้คนขืนใจเหมือนกัน ทุกคนตกตะลึงมากเมื่อหนูยิ้มพูดอย่างนี้โดยเฉพาะคุณระยา แต่คุณระยาคิดเพียงว่าหนูยิ้มอาจจะพูดเพ้อเจ้อ แต่ครอบครัวของอิ่มแอบสงสัยในการกระทำของหนูยิ้ม กาโกรธที่หนูยิ้มหลอกแก้วไปให้เพื่อนชายขืนใจ ทั้งที่เคยช่วยหนูยิ้ม จึงดักฉุดหนูยิ้มไปกักขังทรมาน และทำทีว่าขืนใจ แต่หนูยิ้มกลับสลบไปก่อน เมื่อตื่นขึ้นมา หนูยิ้มจึงเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองตกเป็นของกล้าแล้ว หนูยิ้มเกลียดกล้ามาก ส่วนเผารู้สึกถูกชะตาและชื่นชอบความอ่อนหวานใจดีของแก้ว แต่ก็ถูกหนูยิ้มขัดขวางด้วยความอิจฉาริษยา หนูยิ้มไม่รู้ว่า ยิ่งหนูยิ้มพยายามกลั่นแกล้งแก้วเท่าไหร่ เผายิ่งสงสารและเห็นใจแก้วมากขึ้นเท่านั้น ที่สุดก็กลายเป็นความรัก หนูยิ้มรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเผากับแก้วก็ยิ่งโกรธ หาว่าแก้วเป็นสาวแก่ขึ้นคานที่ทอดสะพานให้ย่าอ่อนอย่างเผา แก้วโกรธมาก แต่อิ่มบอกแก้วว่าไม่ให้ผูกใจพยาบาทต่อหนูยิ้ม เพราะจะเป็นการต่อกรรมกันไม่สิ้นสุด แก้วกลุ้มใจจึงระบายปรึกษากับมันที่เป็นคนใช้ที่บ้าน รุ้งแอบเห็นก็เอาไปพลธนาจนทั่ว ว่าแก้วกับมั่นมีความสัมพันธ์กัน ทั้งที่ความจริงแล้วมั่นแอบชอบรุ้ง เมื่อรุ้งรู้ก็หลอกใช้มั่นในเรื่องต่างๆนานาที่จะทำร้ายหนูยิ้ม มั่นเสียใจมากที่รุ้งเป็นคนไม่ดี จึงเลิกที่จะรักรุ้ง รุ้งยิ่งโกรธเกลียดหนูยิ้มมากขึ้น รุ้งปรึกษาหารือกับพันจะให้พันทำร้ายหนูยิ้มอีก พันตกลงโดยมีรุ้งเป็นเดิมพัน ที่สุดรุ้งก็ตกเป็นเมียของพัน และพันก็โขกสับรุ้งเยี่ยงทาส ชดใช้บาปกรรมด้วยชีวิตตัวเองตลอดไป พรรษานั้นเอง กล้าออกบวชและได้นั่งสมาธิ ในฌานสมาธิกล้ารู้ว่าหนูยิ้มคือจวนกลับชาติมาเกิด กล้าได้คุยกับทองเกลียวที่สติดีขึ้นแล้วจากการพึ่งใบบุญของวัด ทองเกลียวพยายามลำดับเหตุการณ์และเล่าความใจร้ายใจดำของคุณระยาให้กล้าฟัง เมื่อสึกออกมา กล้าเห็นใจหนูยิ้มมากขึ้น เข้าใจว่าทำไมหนูยิ้มจึงเจ็บแค้นพยาบาทอิ่มกับพระยาวิสุทธิ์ ซึ่งก็เนื่องจากความเข้าใจผิด ความสงสารเห็นใจก่อเกิดเป็นความรัก กล้าจึงพยายามบอกเล่าความจริงให้หนูยิ้มฟัง ว่าอิ่มไม่เคยคิดปองร้ายต่อหนูยิ้มหรือจวนในอดีต แต่หนูยิ้มไม่เชื่อ ยังคงมีใจผูกพยาบาทต่ออิ่มและบุญ หนูยิ้มหาเรื่องทำร้ายครอบครัวนี้เสมอ คุณระยายิ่งให้ท้าย เพราะรู้ดีว่าใจจริงแล้ว พระยาวิสุทธิ์แอบเอ็นดูแก้ว ด้วยความกลัวว่าพระยาวิสุทธิ์จะยกทรัพย์สมบัติให้แก้ว คุณระยาจึงแกล้งเล่าความเลวร้ายของอิ่มให้หนูยิ้มฟัง เป็นต้นว่าทรยศเพื่อน แย่งคนรักของเพื่อน ล่อหลอกเพื่อนให้ผู้ชายขืนใจ เอาสมุนไพรพิษลอบฆ่าคน หนูยิ้มจดจำเป็นข้อมูล และยิ่งเกลียดชังอิ่มและแก้ว หนูยิ้มใช้วิธีที่อิ่มเคยทารุณจวนมาแก้แค้นอิ่มกับแก้ว แต่ทุกครั้งเผากับกล้าต้องมาช่วยไว้ได้ทัน หนูยิ้มกับคุณระยะโมโหมาก คุณพริ้งทนไม่ไหว ที่นับวันคุณระยะกับหนูยิ้มยิ่งร้ายกาจ จึงนำความไปบอกกับพระยาวิสุทธิ์ พระยาวิสุทธิ์เอ่ยปากตักเตือนหนูยิ้มกับคุณระยา คุณระยะจึงวางแผนให้หนูยิ้มวางยาคุณพริ้งและโยนความผิดให้อิ่ม แต่หนูยิ้มไม่ทำ คุณระยะจึงบอกว่าจะทำเอง ที่สุดคุณพริ้งก็แทบตายด้วยน้ำมือของคุณระยา และคุณระยะก็โยนความผิดให้อิ่ม หนูยิ้มสับสน พอรู้ความจริงว่าคนที่วางแผนฆ่าคุณพริ้งคือคุณระยะนั่นเอง อิ่มถูกโบยปางตาย กล้ากับแก้วพยายามหาหลักฐานมายืนยันว่าอิ่มบริสุทธิ์ กล้าบอกหนูยิ้มว่ากำลังทำร้ายคนที่บริสุทธิ์อยู่ เพราะคนร้ายที่แท้จริงคือคุณระยะนั่นเอง หนูยิ้มพยายามทบทวนเหตุการณ์ต่างๆ และก็ยิ่งสับสนในตัวเอง เพราะคนที่คุณระยาว่าเลวแสนเลวอย่างอิ่มและทุกคนที่อยู่รอบข้าง แท้จริงแล้วกลับเป็นคนดีมีน้ำใจ ในขณะที่คนออกตัวว่าดีแสนดีอย่างคุณระยา แท้จริงแล้วกลับใจร้ายใจดำ หนูยิ้มอยู่กับความสับสนเพราะไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร และใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังความเลวร้ายทั้งหมด ในปีพุทธศักราช 2482 ประเทศไทยเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง กล้ากับเผาต้องไปออกสนามรบ ในขณะที่พระยาวิสุทธิ์ก็ต้องไปประจำการกับกองทัพ ที่บ้านเหลือแต่ผู้หญิงคือคุณระยา คุณพริก แก้ว อิ่ม และหนูยิ้ม คุณระยากับหนูยิ้มสั่งให้อิ่มกับแก้วขุดหลุมหลบภัย สองแม่ลูกจำต้องทำตามด้วยความทุกข์ลำเค็ญสาหัส ในปีนั้นเองเกิดข้าวยากหมากแพงอาหารไม่มี แต่อิ่มและแก้วกลับออกไปหาอาหารขุดเผือกขุดมันมาให้คนในบ้านประทังชีวิต แต่คุณระยากลับเก็บไว้กินแค่สองคนกับหนูยิ้ม เมื่อหนูยิ้มแบ่งให้คนอื่น ก็ถูกคุณระยะตำหนิ นับวันหนูยิ้มยิ่งเห็นความใจร้ายใจดำและเห็นแก่ตัวของคุณระยา ด้วยความเป็นห่วง กล้าแอบหนีกลับมาดูแม่และพี่สาว ในขณะที่เผาก็กลับมาดูคุณพลิง เมื่อกล้ากับเผาเห็นว่าอิ่มแก้วคุณพลิงอยู่อย่างทุกข์ทรมานก็โกรธ กล้าดุด่าต่อว่าหนูยิ้ม ว่าหนูยิ้มใจร้ายใจดำ แม้กระทั่งคนที่หวังดีกับหนูยิ้มมาตลอดชีวิตอย่างอิ่ม กล้ากับเผาพาพริ้งอิ่มแก้วไปอยู่ด้วย โดยทิ้งหนูยิ้มกับคุณระยะอยู่กับภาวะเสี่ยงตาย ด้วยความหวาดกลัว คุณระยะเริ่มเห็นภาพหลอน ความร้ายกาจต่างๆที่ตนเองเคยกระทำกับคนอื่นๆในอดีต ทั้งทองเกลียว อิ่ม จวน และพริ้ง ในขณะเดียวกัน คุณระยะก็คุ้มคลั่งเข้ามากอดหนูยิ้ม บอกไม่ให้หนูยิ้มทิ้งไป เพราะรักหนูยิ้มมาก เมื่อความจริงเปิดเผย หนูยิ้มได้รู้ความจริงว่าคุณระยะนั่นเอง ที่เป็นคนวางแผนทำร้ายคนทุกคน รวมทั้งหนูยิ้มหรือจวนในอดีต หนูยิ้มสับสน เพราะยังจำได้ดีถึงคำกล่าวก่อนตายเมื่อชาติที่แล้ว ว่าจะจองเวรจองกรรมกับคนที่ทำร้ายจวนจนตาย หนูยิ้มสับสนระหว่างความรักกับความเกลียดชังที่มีต่อผู้หญิงที่ร้ายกาจอย่างคุณระยา หรืออีกในหนึ่งคือแม่ของหนูยิ้มเอง เผากับกล้าพาทุกคนไปอยู่ที่วัด บัดนี้ทองเกลียวผู้มีสติครบถ้วนทุกอย่างรวมทั้งเป็นคนทรงศีล ได้บอกให้ทุกคนไปช่วยหนูยิ้มกับคุณระยาที่บ้านของพระยาวิสุทธิ์ ระเบิดลงพอดี คุณระยาได้รับบาดเจ็บสาหัส วูบหนึ่งแรงแค้นของจวน สั่งให้หนูยิ้มทิ้งคนที่ใจร้ายใจดำอย่างคุณระยาไป คุณระยาจะต้องได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานก่อนตาย ทองเกลียวพาทุกคนไปถึงที่นั่น และให้สติหนูยิ้ม ว่าบัดนี้หนูยิ้มคือลูกในอุทรของคุณระยา ไม่ใช่จวนในชาติที่แล้ว หนูยิ้มจะทิ้งคนที่รักหนูยิ้มที่สุดในชีวิตอย่างคุณระยาไปได้อย่างไร เวรควรระงับด้วยการไม่จองเวร เหมือนสิ่งที่แม่ชีทองเกลียวกำลังทำอยู่ ไม่เช่นนั้นกรรมก็จะต่อกรรมกันไปไม่สิ้นสุด หนูยิ้มและกล้าตัดสินใจฝ่าดงระเบิดพาคุณระยาออกมาด้วย คุณระยาถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล แต่ถูกตัดขาตัดมือทิ้งทั้งสองข้าง คุณระยาต้องทนทุกข์ทรมานทั้งที่มีชีวิตอยู่ คุณระยาขออโหสิกรรมต่อทองเกลียว อิ่มคุณพลิงและจวนหรือหนูยิ้ม รวมทั้งพระยาวิสุทธิ์ แต่พระยาวิสุทธิ์โชคร้าย ถูกระเบิดตายระหว่างเดินทางกลับมาเยี่ยมคุณระยา หนูยิ้มตัดสินใจบวชชีพราหมณ์เพื่อตั้งจิตสมาธิลืมความเจ็บปวดแต่หนหลัง พร้อมที่จะลืมอดีตและทดแทนผู้มีพระคุณอย่างแม่ระยะสืบไป รวมทั้งขออโหสิกรรมต่อแก้วอิ่มและบุญที่ได้ล่วงเกิน แก้วได้แต่งงานกับเผา และกล้าพร้อมจะใช้ชีวิตกับหนูยิ้ม โดยที่ไม่มีอดีตอันเจ็บแค้นต่อไป เพราะหนูยิ้มรู้ซึ้งถึงสัจธรรมของชีวิตที่ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร จบบริบูรณ์